เพียงทำอะไร
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ร้านพรแฟชั่นนะคะ ขอบคุณผู้การคุณนะจากสถานทำอะไรคะเจ้
หุยเหอ
อุ้ยเหอนะคะมาสนับสนุนพี่พรนะขอบคุณมากนะคะ
หาดใหญ่
ที่มาอุดหนุนนะคะเนี่ยมีเยอะแยะเลยเป็นเซตเป็นเซตเลย เจ๊จ่ายไปเท่าไหร่เป็นหมื่นแล้วเนาะรวมแล้ว
เป็นหมื่นหมื่นกว่า
มาหมื่นกว่าก
หมื่นกว่า
ราบขอบพระคุณอย่างสูงเลย
ค่ะ
ขอให้เจ๊สุขภาพแข็งแรงเฮงๆปังปังรวยๆนะคะ
ขอบคุณ เช่นกันค่ะ ค่ะค่ะค่ะ
ขอบคุณมากมากเลยที่มาอุดหนุนนะคะ ถ้ามีแบบนี้ก็มาเรื่อยๆนะคะราคาพิเศษ
ได้ได้ได้ ค่ะ
สำหรับสถานธรรมเดี๋ยวถ้ามีเวลาเดี๋ยวค่อยไปที่สถานธรรมนะคะ
ค่ะ ได้ได้
เพราะว่าพี่พรก็เป็นคนชอบปฏิบัติธรรมเหมือนกันนะขอให้เจ๊เฮงๆรวยๆมีความสุขนะคะ สุขกายสุขใจนะคะ มีความสุขมั่งมีสีสุขทุกคนเลยนะคะ ขอบคุณฝากขอบคุณทุกคนเลยนะคะ ที่ว่า
ค่ะค่ะ
รับอันนี้บอกฝากขอบคุณอาจารย์ด้วยนะคะ
ค่ะค่ะ ค่ะ
อาจารย์มาจากไหนไต้หวันใช่ไหมไต้หวันนะคะกราบขอบพระคุณอย่างยิ่งนะคะ
ไต้หวัน
ขอบคุณมากจากใจร้านพรแฟชั่นนะคะบ๊ายบาย
อยู่ตรงข้ามกับห้างไดอาน่า
ใครสนใจก็มาอุดหนุนได้นะคะ เจ๊บอกว่าอยู่ตรงข้ามห้างไดอาน่านะคะ
ห้างไดอาน่าตรงกันข้าม
ชื่อร้านพรแฟชั่นนะคะ ขอบคุณค่ะบริการทุกระดับประทับใจนะคะขอบคุณค่ะ
เป็นกันเอง
เห็นไหมลูกค้ารับประกันแล้วว่าเราเป็นกันเองขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณจากใจเลยนะคะ ไม่พอดีอะไรก็แต่ง